สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นะครับและอย่างที่เรานำไปส่งให้พี่สายันนะครับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นเทพของเรานะครับปากซอยจัดการ เดินไฟ เดินระบบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตอนนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลองให้ดูกันครับ โทษนะครับ นี่เป็นไงครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่าง ระบบไฟหน้า นี่ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ ใส่ติดครบถ้วนทุกดวง โอเค นะครับโอเค นะ เมื่อทุกอย่างระบบสมบูรณ์แล้ว ทีนี้จะมีบางคนสงสัยว่าในส่วนของคาบิวที่เราใส่ไปใหม่เนี่ย เราเลือกใช้เจ้าตัว C700 นะครับหรือว่านันทิดาใส่เข้าไป เพื่อให้มันใกล้เคียงกับมาถึงของเดิมมากที่สุดซึ่งอันเก่าเนี่ยเขาใช้คาบูเวฟมาซึ่งคอไม่เหมือนกันนะครับโอเค ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนต่อไปของเรา เราต้องบอกกันว่าหลังจากการประกอบหรือว่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆคือ ริ้วรอยร่องรอยต่างๆนะครับที่มันปรากฏจากการประกอบรถเนี่ยมันก็จะมีซึ่งผมว่าการประกอบมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องธรรมดาที่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับมีรอยประมาณสัก 4-5 จุดนะครับที่เกิดจากการประกอบเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมแป๊บหนึ่ง ผมเอากลับไปที่ห้องพ่นก่อนนะครับเพื่อเก็บริ้วรอยพวกนี้ให้สะอาดเรียบร้อยก่อนที่จะใส่บอลลูนเข้าไป โอเค ใกล้เคียงกันแล้วครับ ขออนุญาตเข็น เข้าไปจัดการงานทุกอย่างในห้องพ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวมีส่วนรายละเอียดบางอย่างที่เราต้องแก้ไขกันด้วยนะครับ นี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ บางคนอาจจะถามผมว่าเฮ้ยพี่บอก ริ้วรอยบางอย่างเนี่ยแค่นิดๆหน่อยๆเอาสีผู้กันสีแต้มก็ได้แล้วอะไรเงี้ยทำไม ต้องมาขนาดนี้เลยแต่ ผมเป็นคนรุดโรคจิตจริงๆนะครับ คือเวลาประกอบเสร็จแล้วแล้วสีมันเกิดเป็นริ้วรอยหรือว่าอะไรเงี้ย ผมอดใจไว้ไม่อยู่จริงๆ ยังไงก็ต้องพ่นซ่อมใหม่ให้เรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับเท่าที่ผมจะมองเห็น ผมว่าการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้รถมันดูดีแล้วก็ เรียกได้ว่าก่อนจะออกไปจากเราแล้วมันกริบทุกมุมมอง ทีนี้เนี่ย นี่ พูดถึงเรื่องเจ้าตัวเบาะเดี่ยวเคยมีคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่หมอครับ C65 ที่มันเป็นเบาะยาวเนี่ย ถ้าเราจะใส่เบาะเดี่ยวเราต้องเจาะถังหรือเปล่านี่ก็ต้องบอกนะครับนี่เราจะเจาะบริเวณหูนี้นะครับ แล้วก็ร้อยใส่บูทเข้าไป นะครับอันเนี้ย ผมถือว่าผมฟินละผมได้ใส่บอเดียวแบบที่ผมชอบแล้วผมก็ได้ลองขี่ได้อะไรเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้ พูดถึงในเรื่องความทรงจำที่มันเป็นเรื่องของมรดกคุณตาของน้องโอโปเตโต้เนี่ย ตอนที่สภาพแรกที่มันมาหาเราเนี่ยมันเป็นเบาะยาวซึ่งเราก็ได้ทำการ จัดชุดนะครับแพ็กเซ็ตเบาะยาวไว้ให้แล้ว อันนี้ทำตามใจเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็คง ต้องทำการใส่กลับครับเป็นแบบเดิม แบบที่คุณตาเขาเคยขับเขาเคยขี่แล้วก็เคยพาคุณโอมโปเตโต้ ในวัยเด็กไปไหนตอนไหน ผมคิดว่าบางอย่างเรื่องราวของภาพความทรงจำมันก็คงเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งเหมือนที่ผมเคยทำตอนอีแก่ของแม่ผมนะครับซึ่ง ผมก็ไม่อยากไปแตะต้องอะไรมากเพราะว่า ในวัยเด็กผมเห็นภาพไหนผมก็อยากเห็นภาพเดิม นะครับ แต่อันเนี้ยทำให้ดูเฉยๆว่าชอบแบบนี้ <laughs> อันนี้ส่วนตัวแล้วก็คงเก็บอันนี้ไว้ให้เขาด้วยเผื่อเวลาเขาอยากเปลี่ยน feel อยากใส่บอสเดียวก็สามารถได้ทำ ร้อยน็อตแล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องไปเจาะเพิ่มเพราะว่าผมเจาะมาให้แล้ว อย่างนี้ขออนุญาตใส่เบาะเดิมเขากลับเข้าไปนะครับ ระหว่างที่รอสีเซ็ตตัวก็เดี๋ยว ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราจะได้นำกลับไปคืนเซอร์ไพรส์ คืนกันในท้องเรื่องมรดกคุณตาขาร็อกนะครับ ครับ เรียบร้อย สำหรับเจ้าตัว ตะแกรงนะครับ อันนี้ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับเป็นอารมณ์เดิมๆขออนุญาต ทำเบาะ นะครับ นี่ ปักนี่ ระหว่างที่เรารอสีโป๊ที่เราเก็บรอยเซ็ตตัวนะครับนี่เราก็ทำการขัด ตัวยางขอบขาวนะครับล้างยาง อย่างที่เห็นกันว่า ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จะเหมือนกันคือเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาจะเคลือบ ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อเวลาที่เราประกอบเสร็จขั้นตอนสุดท้ายละนี่ครับใช้แฟบ นะครับนี่ล้าง เห็นไหมครับ จะออกมาขาวเนียนสวย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่เราคิดว่าเราจะไม่เปื้อนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับเราก็ ขออนุญาตนะครับล้างไปเรื่อยๆ จริงๆเราต้อง รบกวนบอกว่า ถ้าเป็นในรูปแบบเดิมของรถจริงๆเนี่ย ด้านหน้ามันจะเป็นยางลายตรงนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มียางขอบขาวที่เขาผลิตกันมานะครับอย่างที่เราเคยอธิบายไปแล้ว ว่าเขาผลิตขอบขาวที่เป็นข้างหน้าเป็นลายตรงแล้วก็ข้างหลังเป็นเม็ดข้าวโพดแต่ว่าพอถึงทุกวันเนี่ย ผมว่า เขาบอกกันนะครับว่าไอ้ลายตรงข้างหน้าเนี่ยเขาไม่ผลิตแล้วเราก็เลยต้องตัดใจนะครับ ซื้อเป็นลายเม็ดข้าวโพดสองฝั่งไปแต่ถ้าท่านใดที่อยากปรับเดิมจริงๆนะครับก็ ซื้อยางธรรมดาที่ไม่ต้องมีขอบขาวที่ข้างหน้าเป็นลายตรงแล้วก็ข้างหลังเป็นเม็ดข้าวโพด ก็จะได้เป็นแบบ original แต่อันนี้ ขอเน้นเพื่อความสวยงามกันนิดนึงให้ดูมีลูกเล่น ครับ ว่าด้วยเรื่องของเครื่องมือ ที่มันเป็นอุปกรณ์ติดรถนะครับที่สำคัญก็จะมีตัวนี้ ที่แฉกปากแบนนะครับแต่ตัวนี้ผุพังไปแล้วเดี๋ยวเราไปหามาใหม่ นะครับเสียบเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น ปากตายนะครับ เบอร์14เบอร์10กับเบอร์14นะครับนี่แล้วก็จะมีปั๊มตา HM นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของสิ่งหนึ่งที่น่าจะอยู่คู่กับรถ มาตั้งแต่เริ่มต้นละ ก็เดี๋ยวเราทำเพิ่มเติมไป นะครับหาครีมมาให้อันหนึ่งแล้วก็บล็อกหัวเทียน อ่ะ ก็จะเป็นเซ็ตเครื่องมือนะครับแพ็กเซ็ตที่เราจะใส่ไว้ในกระเป๋าข้าง ให้ด้วย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ไปจัดการบิวให้เรียบร้อยก่อน นะครับนี่เป็นไงล้างยางขอบขาวแล้ว เฟี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลืองานที่ผมต้องทำก็คือซ่อมสี อีกนิดนึง แล้วก็บิวเครื่องมือนี่แล้วก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องพวกป้ายทะเบียนอะไรต่างๆนะครับที่เป็นของเก่า เราจะไม่มีการทำใหม่ เราจะเอาของเก่ามาบิวให้มันออกมาดูดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ป้า ตอนนี้ได้ทำการ ปิดเทปพร้อมที่จะไปส่งกันแล้วครับ นี่ให้ดูสภาพของนี่เห็นไหมครับ นี่คือของที่เรารื้อมาทั้งหมดนะครับก็มี บางส่วนที่ใช้งานไม่ได้ละแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราแพ็คเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งคืนให้เขาไป ให้เขารู้ว่าอย่างน้อยๆแล้ว มันก็ยังเป็น ของที่มันติดรถมาหรือว่าของที่อยู่กับคุณตาเขามา เป็นความทรงจำแล้วก็ถ้าอยากจะดูความทรงจำที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆที่เราทำให้ก็คือ ด้านนู้น นี่ครับ ป้ายทะเบียนเครื่องมืออะไรต่างๆ เดี๋ยวเราพยายามทำรายละเอียดต่างๆให้ครบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บรอยกันแล้วนะครับขอบคุณกันอีกครั้งนะครับสำหรับการพ่นสี นะครับไอวาต้า อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะครับเดี๋ยวลองสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นกา แบบสปอตนะครับพ่นสีเก็บรอยเล็กนะครับเดี๋ยวได้เอามาใช้กันแล้ว ของดีๆ ให้เรามาเราต้องโฆษณาให้หน่อยนะครับ นี่ครับประโยชน์ ของกา ที่เอาไว้สปอตนะครับเก็บพวกริ้วรอยต่างๆทีนี้ชิ้นงานสุดท้ายเราจะได้ทุกอย่างเนียนละ เรามานั่งไล่ดูว่าตรงไหนที่ ยังมีริ้วรอยนะครับยังพ่นไม่ครบ นี่ครับ เราก็สามารถ เก็บเหมือน airbrush ได้เลยนะครับนี่คือข้อดีแล้วก็สีก็จะไม่เยิ้มด้วย นี่ครับ เอาละครับ หลังจากการซ่อมสีเปลี่ยนทุกอย่างให้กลับไปสภาพเดิมของเราเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ยังเหลือรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นพวกนี่นะครับ โลโก้ตรงบังลมแล้วก็ฝากระเป๋าอะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายแล้ว อยากจะจ้างคนญี่ปุ่นนะครับมาเป่าลมยางเข้าไปนะครับ จะได้เป็น original มาจากญี่ปุ่น โดยสมบูรณ์แบบสักทีหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ ยังถ้าเป็นผมมีเวลาอีกนิดนึงนะครับอยากจะทำก็คือนำเจ้าตัวเบาะเดิมที่เป็นโครงเหล็กนะครับนำไป หุ้มใหม่นะครับบิวกลับมาใหม่แต่อันเนี้ย เราซื้อแบบสำเร็จมาใส่ก่อนให้ดูก่อนนะครับโอเค เรียบร้อย เหลือเวลาอีก1วันนะครับ เตรียมเก็บงานขัดสีฉวีวรรณกันอีกนิดนึง จะได้ไปเซอร์ไพรส์เขากันครับกับน้องโอโปเตโต้ในมรดกคุณตาขาร็อก นี่ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเห็นมัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จาก ซากจาก รถเก่าอะไรต่างๆเมื่อเวลาที่เราทำมันจนสำเร็จ ผมมักจะใช้เวลานั่งมองมันเสมอเลย เราก็นึกถึงเรื่องราวของเจ้าของรถนะครับที่มีกับรถอย่างเช่นเจ้าคันนี้ของน้องโอมโปเตโต้นะครับที่เขาบอกว่า เป็นมรดกสมบัติของคุณตาเขา ที่เพิ่งเสียไปแล้วก็เขามีความทรงจำมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถมากมาย นะครับทั้งเคยนั่งในตอนเด็กทั้งเคย เขาเรียกว่าคุณตาพาไปนู่นไปนี่ก็ด้วยคันนี้นะครับ แล้วเขารู้สึกว่า เขาอยากได้เรื่องราวนั้นกลับมาอยู่กับเขาอีกครั้งหนึ่งในสภาพที่สมบูรณ์ เราก็ได้ทำการบูรณะ อะไรต่างๆให้เขาจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาย้อนคิดถึงตัวเองว่า ในตอนอีแก่ของแม่ผมที่ <laughs> ผมเคยทำรถไปมันก็เหมือนการเก็บเรื่องราวความทรงจำของเราเหมือนกัน แล้วเราก็หวังว่าครั้งนี้ เขาน่าจะดีใจกับสิ่งที่เราทำให้เขานะครับ คืนนี้ คงเรียบร้อยแล้วต้องกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วางแผน ว่าเราจะนำไปเซอร์ไพรส์เขายังไง ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันกลับมาแล้วอ่ะมรดกของคุณตานะครับให้มันเข้ากับท้องเรื่องของเราในครั้งนี้ มรดกคุณตาขาร็อกครับ เอาละครับคงถึงเวลาที่เราต้องนำ มรดกคุณตาขาล็อก ไปคืนให้กับเจ้าของตัวจริงเขาสักที เดี๋ยวไปดูสีหน้าแววตาแล้วก็ ความตื่นเต้นอะไรของเขานะครับว่า เมื่อได้เห็นเจ้าคันนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง ไปเดินทางครับเรามีนัดกันที่กรุงเทพ โอเค เอาละครับมรดกคุณตาขาร็อกของเราก็ กลับสู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยวันนี้เราปิดภารกิจแล้วล่ะครับสำหรับมรดกคุณตา ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน